ไม่มีใครในโลกนี้รู้ว่ากราฟจะขึ้นหรือลง เหมือนกับวัวบนกระดานที่วิ่งแบบสเปะสปะไร้ทิศทาง แต่มี indicator ตัวหนึ่งที่บอกเราได้ว่ามันจะวิ่งไปสุดแค่ไหน และลงสุดแค่ไหน ลองตีกรอบดูครับ แนวต้านและแนวรับ ใช้ค่าเฉลี่ยสูงสุดของ อาร์ เอส ไอ ที่ผมลองใช้มาก็คือค่า แปดสิบ และ อาร์ เอส ไอ ยี่สิบ เมื่อราคาแตะถึงสองค่านี้มักจะเกิด Divergence ใช้ฮีโร่ของเราดักหัวดักท้ายเลยครับ วางเงินไว้จัดพอร์ตดีๆนะครับ ทำ Money Management ดีๆ จากนั้นสร้าง Barrier โดยมีทหารอีกกองหนึ่งหนุนไว้ ระบบนี้ลองใช้ Martingale แทน Stop Loss ดูครับ Martingale ด้วยเลข หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เป็นเลขของ Fibonacci ทำ Money Management ของทหารกองที่สอง และกองต่อๆไปให้ดีนะครับ สำคัญมากครับ จากนั้นลอง Backtest ดูครับ
ครับก็จากที่ผมอัดคลิปลง TikTok นะครับ ก็คือเราไม่สนทิศทางของวัว ไม่สนว่าไม่สนว่ามันจะขึ้นหรือลงยังไงนะฮะ เราใช้ทหารหรือฮีโร่ของเราเนี่ยดักหัวดักท้ายไว้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเริ่มเขียน EA กันนะครับ ว่า EA จะเป็นยังไงททีละบรรทัดเลย คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะ skip ผ่านก็ลองไปดูผลลัพธ์ก่อนก็ได้ แล้วถ้าสนใจเนี่ยเราเราลองมานั่งไล่ทีละบรรทัดกันนะครับ โอเค เริ่มเลยครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวโปรแกรม MT4 นะครับ โอเค แล้วก็เริ่มสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาเลยครับ ตัวนี้ก็ตั้งชื่อใส่เป็นชื่อผมแล้วกัน ตะวัน นี่เป็น Martingale Martingale with อาร์ เอส ไอ test นะครับ test ไปก่อน โอเค คราวนี้ผมขอเคลียร์หน้าจอโล่งๆโอเค ขอขยายใหญ่ๆแล้วกัน จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ โอเค อันนี้ก็คือรูปภาพนะครับที่ผมทำคลิปลง TikTok เนาะ โอเค คราวนี้เรามากำหนดตัวแปรก่อนอันดับแรกนะครับ ก็คือ extern ผมใช้ extern นะครับ อันแรกที่เราจะกำหนดเนี่ยก็คือเป็นตัว lot นะครับ ผมใส่เป็น double แล้วกัน double lot เท่ากับผมใส่หนึ่งไปก่อนนะครับ อันที่สองเป็นอะไรดี เป็น martingale แล้วกันนะครับ เราทำตัวแปรให้ martingale เราก่อน ค่า martingale double นะครับ เป็นเพราะมันมีจุดทศนิยมเนาะ martingale โอเค อันนี้ก็คือค่า Fibo เลยนะครับ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด โอเค เดี๋ยวคลิป Fibo เนี่ยผมจะอธิบายอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นค่าที่เกี่ยวเนื่องกับธรรมชาติ ผมเป็นคนชอบธรรมชาติมากนะครับ ต่อไปเป็นค่าอะไรดี ต่อไปเนี่ยก็คือเอาเป็นเป็นจำนวนของของทหารของเราแล้วกัน ว่าเราจะมี backup เขาเรียกว่าอะไร backup barrier เนี่ยกี่ชั้นนะครับ ผมใส่ค่าไปนะครับ เป็นถ้ากี่ชั้นนี่เป็น int ก็พอนะครับ เป็น int ผมเขียนเป็น step นะครับ step จำนวนของ barrier นะครับ barrier โอเค อันนี้ใส่ไปสักทหารแบบนี้ครับ มีสักสิบชั้นนะครับ อาจจะ safe นะครับ ต่อไปทหารแต่ละชั้นสิบชั้นเนี่ย เราจะให้เขาห่างกันกี่ point นะครับ ถ้า safe safe เลยนะครับ น่าประมาณสักสองร้อย point เพราะว่าเวลาช่วงที่มีข่าวแรงๆ มันสวิงค่อนข้างเยอะนะฮะ ผมตั้งชื่อเป็นอะไรดี เป็น distance นะฮะ distance barrier นะครับ อันนี้เป็นสักสองร้อยหรือสามร้อยหรือห้าร้อยก็ได้ ยิ่งยิ่งตั้งตรงนี้แกปห่าง ก็ยิ่ง safe แต่ว่ามันก็จะทำให้เราคืนทุนได้ช้านะครับ ยิ่งเราตั้งน้อยสักร้อยหนึ่งเนี่ยก็คืนทุนได้เร็วมากๆ โอเค ต่อไปเป็นค่าอะไรดี โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดมีเพิ่มค่อยมาเพิ่มทีหลังนะครับ โอเค เราเริ่มเขียนตัวโปรแกรมกันเลยนะครับ int start นะครับ start วงเล็บนะครับอย่าลืมวงเล็บนี้ทำสับสนกันเยอะมาก โอเค เราเอาอะไรดี เอา อาร์ เอส ไอ มาใส่ก่อนนะครับ เป็นประกาศตัวแปร อาร์ เอส ไอ ในนี้นะครับ double เป็นชื่อว่า อาร์ เอส ไอ value แล้วกันนะครับ ตัวนี้เราจะดึงตัว indicator อาร์ เอส ไอ มาใช้ ซึ่ง MT4 เนี่ยเขาให้ใส่ตัวนี้ครับ I R S I นะครับ ง่ายๆเลย วงเล็บเปิดปิด ในวงเล็บเขาจะให้ทำอะไรบ้างนะครับ อันแรกเนี่ยเป็น constant string symbol โอเค ก็คือเป็นค่าเงินนะครับ ใครจะเอาค่าเงินมาใส่ในนี้เลยก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดจะใช้ค่าเงินณหน้าที่เราเปิดปัจจุบันก็พิมพ์แบบนี้นะครับ อันที่สองเป็น time frame ส่วนใหญ่ผมจะใช้ เอช หนึ่ง นะครับ เอช หนึ่ง หรือ เอช สี่ นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะใช้หน้าหน้าขณะนั้นเราก็ใส่ตรงนี้ไปก็ได้ Period นะครับ อันที่สาม period ถ้าเกิดตัว period อันเนี้ยมันจะเป็นค่ามาตรฐานของ อาร์ เอส ไอ ถ้าในใน MT4 นะครับ ก็น่าจะ สิบสี่ หรือใครจะใส่ ยี่สิบเอ็ด ก็ได้แล้วแต่เรา ผมใส่ป่ะเป็นค่ามาตรฐานไปก่อนนะ อะไรเนี่ย apply price price เนี่ยนะ price มี price อะไรบ้าง price close price open เป็น price close แล้วกันก็คือเรากำหนดของ อาร์ เอส ไอ ในค่า price close เนาะ shift shift เป็นศูนย์ใหม่นะครับ ไม่ shift นะครับ ตึ๊บโอเค เราได้ อาร์ เอส ไอ มาละ มีค่า โอเค ต่อไปเราไปกำหนดเงื่อนไขนะครับ ถ้า order ทั้งหมดยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ if order total นะเท่ากับศูนย์นะฮะเราจะทำอะไรกับมันนะครับ ก็คือถ้าเกิด order total ทั้งหมดเท่ากับศูนย์เนี่ย เราจะทำการ buy หรือ sell นะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็เมื่อเราสมมุติเรา buy ปุ๊บ เราก็จะทำทำ barrier ฝั่งข้างบนนะครับ เพื่อจะทำ martingale ข้างบนนะฮะเพื่อไม่ให้มันเพื่อให้เราคืนทุนได้ได้ได้เร็วนะครับ โอเค ถ้าเราจะทำ barrier เราต้องใช้ for นะครับ โอเค อาจจะใช่ถูกต้องไหมตึ๊กตึ๊กตึ๊กโอเค for จะ for ก่อนหรือว่าจะทำ barrier ก่อนดีโอเค for ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปอ่าจริงๆ เราทำอันนี้ก่อนดีกว่า เรากำหนดตัว martingale ก่อนดีกว่า เออเรากำหนดตัว อาร์ เอส ไอ ก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าเราเราตีกรอบให้มันเนาะ เราใช้ อาร์ เอส ไอ เป็นหลักนะครับ ถ้า อาร์ เอส ไอ value นะครับ ค่าตัวแปรอันนี้นะครับ ค่าตัวแปรอันนี้ เอาฝั่งไหนก่อนดี เอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดวัวมันลงมาข้างล่างเนี่ย เราจะ buy สวนขึ้นไปนะฮะ น้อยกว่าเนาะ หรือเท่ากับ ยี่สิบ นะครับ ถ้า อาร์ เอส ไอ value น้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ ปุ๊บเนี่ย เราจะ buy สวนขึ้นไปนะ ถ้า อาร์ เอส ไอ value น้อยกว่า ยี่สิบ โอเคปึ๊บคราวนี้เรามาตั้งสร้างเงื่อนไขต่อนะครับ โอเคโอเค เราจะสร้างก็คือตัวนี้ เราจะสร้าง for loop เพื่อเราจะทำ barrier ให้เยอะขึ้นนะครับ ทั้งหมด สิบ barrier และทำการ buy หนึ่งครั้งนะครับ int i เท่ากับ ศูนย์ ก็คือใส่ค่า ศูนย์ เข้าไปใน i นะครับ ประกาศตัวแปร i เข้ามาใน for loop นี้ และเมื่อ i ยังน้อยกว่า step barrier โอเค จะให้ i เนี่ยบวกบวกนะครับ อันนี้ความหมายก็คือเราจะใส่ค่าศูนย์เข้าไปใน i ก่อน ให้ i เป็นศูนย์ตั้งต้นก่อนนะครับ แล้วเช็คว่าถ้าเกิด i มันยังน้อยกว่า step barrier เนี่ย ก็คือ สิบ สิบ barrier ของเราเนี่ย i จะบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค คราวนี้โอเค เราก็มาทำที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยก็คือถ้า i นะครับ if i เท่ากับศูนย์นะครับ อันนี้ต้องเท่ากับเท่ากับนะครับ เท่ากับเท่ากับศูนย์โอเค เราจะต้องตัวนี้เลยนะครับ ตัวทหารฮีโร่ตัวแรกของเราก็คือเรา buy เลย เรา send order เลยครับ order send นะครับ order send นะครับ ตัวแรกคืออะไร ตัวแรกเป็น symbol นะครับ ก็คือ symbol ปกตินะ symbol ณ ณ เพจ ณ หน้านั้นๆนะครับ อันที่สองเป็น command อ่ะ command เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราจะ buy สวนก็คือ op buy ต่อไปเป็นอะไร เป็น double volume volume ก็คือ lot นะครับ นี่ที่เราตั้งตรงนี้เลยก็คือเราใส่ตัวแปรตรงนี้เข้าไป lot นะครับ ต่อไปเป็น double price price เนี่ย ถ้าเกิดเป็น buy เนี่ย จะเป็น ask ask ลบ point นะครับ point ก็คือราคาปัจจุบันนะครับ โอเค slippage ปกติใช้ประมาณสาม stop loss เป็นศูนย์เพราะเราจะ martingale ใช่ไหมครับ ต่อไปเป็น take profit อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเราจะ take profit ยังไงนะครับ ใส่เป็นศูนย์ไปก่อนนะครับ ต่อไปเป็น comment เป็น null เป็นศูนย์ไปก่อนนะครับ อ่า magic เป็นศูนย์ไปก่อน ไม่มีนะฮะ อ่า date time เป็นศูนย์ไปก่อน แล้วก็อันนี้เป็น color ถ้า color buy ก็น่าจะเป็น green เนาะ โอเค โอเค อันนี้เราก็ได้คำสั่งของของของฮีโร่ตัวนี้ละนะครับ เรา buy ไปก่อนนะครับ ต่อไปเรามาทำ barrier ก็คือทหารตัวเนี้ยฮีโร่ข้างหลังเราเนี่ยอีกทั้งหมด สิบ สิบ ชั้นนะครับ ตามที่เราคิดไว้เนาะวิธีการเขียนเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือ if ถ้า i นะครับ มากกว่าศูนย์ใช่ไหมฮะ ถ้า i มากกว่าศูนย์ก็คือมันซื้อมาหนึ่งครั้งละหนึ่งก็คือมากกว่าศูนย์เนาะ จะทำให้ทำอะไรนะครับ ก็คือเราจะทำ barrier order send นะครับ อันนี้ก็ symbol ค่าเงินปัจจุบันนะครับ แล้วก็ open op sell อันนี้ก็เป็น buy limit เนาะ เพราะว่า point มันยังไม่ถึงเราก็ต้องตั้ง buy limit รอไว้นะครับ Double volume volume ก็คือ lot นะครับ โอเค คราวนี้ lot เนี่ย lot เนี่ย เราจะคูณค่า martingale เข้าไปใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราต้องใช้คำสั่ง math pow นะฮะ math pow โอเค math pow อันแรกเขาให้ใส่อะไรเป็น double volume double value นะครับ ก็คือเราจะใช้เป็น double value ก็คือเราจะ double ตัวคูณตัว martingale เข้าไปนะครับ ค่านี้ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะฮะ หรือใครจะเปลี่ยนเป็น สอง ก็ได้นะครับ แล้วแต่ อันที่สองเป็น pow pow ก็คือเราจะเอาเป็นตัว i ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น step ขึ้นไปเรื่อยจนถึง สิบ step นะฮะ i ตัวต่อไปเป็น double price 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 ก็คือ arcs เนาะ ลบกับ point โอเค แต่ point เนี่ย มันอยู่ข้างล่างครับ ก็คือมันก็ต้อง มันจะต้อง อันนี้ อันนี้คือสมมติอันนี้เป็น point ปัจจุบันใช่ไหมครับ เอา arcs ลบ point point ก็คือมันจะต้องเลื่อนลงมาอีกใช่ไหมฮะ เลื่อนลงมาอีกตาม อ่า ตามระยะของ distance ตัวนี้ ระยะของที่เราจะตั้ง barrier ให้มันห่างกันก็คือ สองร้อย ใช่ไหมฮะ แล้วก็เอาตัวแปรนี้มาใส่ได้เลยนะครับ ก็เป็นคูณกับ distance นะครับ barrier โอเค และ distance barrier เนี่ยต้องคูณกับวงเล็บ i บวกหนึ่งด้วยนะฮะ คราวนี้ไปที่ตัวไหนต่อ slippage สามนะครับ double stop loss เป็น stop loss ไม่มีนะ เพราะเรา martingale นะฮะ take profit เดี๋ยวว่ากันนะครับ comment ไม่มีนะครับ magic เป็นศูนย์ ศูนย์ color อันนี้เป็น buy เนาะ ก็ green ไปก่อน โอเค อันนี้ก็คือของฮีโร่อีกของฮีโร่ชุดนี้นะครับ แล้วก็จะมีชุดนี้อีกต่อกันอีกประมาณ ถ้าเกิดรวมนี้ก็เป็นสิบ รวมกับตัวแรกก็เป็นสิบพอดีนะครับ โอเค อันนี้คือฝั่งฝั่งขาลงเนาะ เราจะ buy สวน คราวนี้เรามาทำฝั่งขาขึ้นบ้าง โอเค งั้นฝั่งขาขึ้นผมขออนุญาต copy ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ เพื่อความกระชับของคลิปนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ผมตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ตึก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  โอเค ผม Control C ก็คือ copy นะครับ แล้วก็เอามาวางตรงนี้ อ่า ให้มันอยู่ในกรอบของ order total เท่ากับศูนย์นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนเนาะ จาก เราก็จะเปลี่ยนมาฝั่งขาขึ้นก็คือเราจะเปลี่ยน อาร์ เอส ไอ เนี่ย เป็นมากกว่า หรือเท่ากับ แปดสิบ นะฮะ โอเค นี่ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะทำ step เท่ากันนะครับ แต่ตรงนี้เราต้องมาเปลี่ยนเป็น เราจะ sell สวนลงมานะฮะ sell ก่อนนะครับ lot ถ้า sell ตัวนี้มันจะเป็น bid นะครับ บวกกับ point ปัจจุบันนะครับ โอเค อ่า คราวนี้ตรงนี้เสร็จละ ก็คือบรรทัดนี้นะครับ ฮีโร่ตัวนี้ อันนี้เรามาดูฮีโร่ตัวนี้แล้วก็อีกอีกเก้าตัวที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็น โอ พี เป็น buy limit เนาะ เพราะมันยังไม่ถึงใช่ไหมครับ นี่ math pow martingale เหมือนเดิม ตรงนี้เป็น bid บวก point นะครับ barrier distance ปึ๊บปึ๊บ อันนี้เปลี่ยนสีให้หน่อยเป็น red โอเค อันนี้เราก็เสร็จละสองชุดเลยนะครับ ก็คือไม่ว่าจะขึ้นหรือลงนะครับ เรามีทั้งทหารกองแรกและกองถัดไปอีกจำนวน สิบ step นะครับ สิบ กองนะครับ ตึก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 มีอะไร โอเค คราวนี้เรามาแล้วเราจะจบมันยังไงนะครับ เราจะเอา margin ยังไง ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ย ผมก็จะได้กำไรเท่าที่ผมตั้งไว้ ผมพอละ ผมจะปิดออเดอร์ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค วิธีการเขียนก็เรามาประกาศตัวแปรตัวนี้ก่อน ตัว profit ก่อนนะครับ ก็คือ extern นะครับ profit เป็น double แล้วกัน อ่า profit profit สมมุติผมจะให้ผมจะพอใจที่สัก ห้า ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้จริงๆมันจะไปเกี่ยวเนื่องกับตัว Money Management ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราออกล็อตที่มันน้อยเนี่ย profit เราก็ต้องน้อยไปตามนะครับ โอเค เราประกาศตัวนี้เนาะ double profit เราต้องออกมาจากออกมาจาก loop อันนี้ให้ได้ ออกมาจาก loop นี้ก่อนนะครับ โอเค พอออกมาจาก if loop ตัวนี้เราก็กำหนดค่า if อีกอันหนึ่งนะครับ ถ้า account นะครับ เราจะเอา profit ของ account profit มีไหมอ๋อมี โอเค account profit ถ้า account profit เนี่ย มากกว่า หรือเท่ากับ profit นะครับ ตัวแปรเมื่อกี้นะครับ ก็คือ ห้า ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ห้า ดอลลาร์ หรือ ห้า บาท แล้วแต่โบรกเกอร์นะครับ ถ้า account profit ทั้งหมดเนี่ย มากกว่าหรือเท่ากับ profit ผมจะลบออเดอร์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น sell หรือ อ๋อ ตัวนี้ผมต้องแก้เป็น โอ พี sell นะ sell limit ลืมเกือบ ตึกตึกตึก bid บวก point โอเค ไม่ว่าจะเป็น buy buy limit sell sell limit ผมจะ close ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ผมจะ close อ่า จริงๆ จริงๆ อันเนี้ยผมมี มีโค้ดแบบเป็น เป็นโค้ดของ close all ละ close all มันจะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกอันนึงนะครับ นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะพิมพ์ก็ล็อกหน้าจอแล้วก็พิมพ์ตามตัวนี้ได้เลย โอเค งั้นผมก๊อปตัวนี้ไปเลยนะครับ เป็น เป็นคำสั่ง close all นะครับ test ผมประกาศใหม่นะครับ ตรงนี้นี่ครับ close all นะครับ แล้วก็เอา close เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับ ผม return ให้หน่อย return ศูนย์นะครับ ค่าไป reset ใหม่ โอเค นั่นเอง คราวนี้มาลุ้นกันว่ามันจะมีอะไรผิดไหม น่าจะไม่มีนะครับผมลบออกไป มีเท่านี้เองครับ อี เอ ตัวนี้นะครับ คือจริงๆผมไม่อยากให้ซื้อ อี เอ เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปซื้อเราไม่รู้ว่าไส้ในเป็นยังไง เราเขียนกันทีละบรรทัดดีกว่า รู้เลยว่า อ๋อ อี เอ แบบนี้มันมีเงื่อนไข มันมีกลไกการทำงานยังไง มันจะปลอดภัยกับพี่น้องมากกว่านะครับ ไม่มี error นะครับ มีแต่ warning เนาะ ชื่ออะไรเนี่ย with with test เนาะ เดี๋ยวโอเค คราวนี้ผมไปลองดูเลยนะครับ ก็เปิดตัวนี้มา ไปหน้านะครับ อี เอ hit test hit test น่าจะตัวนี้ไหม I I test เดี๋ยวผมขอดูชื่ออีกทีนะครับ ลืมชื่อ with ice I test โอเค ตรงนี้ ก็เขียนทุกๆวันครับ อี เอ นะครับ คิดกลยุทธ์อะไรขึ้นมาได้ก็เขียน เขียนแล้วก็ test เขียนแล้วก็ test นะครับ เดี๋ยวเราลองไปที่ตัว อี ยู ก่อนแล้วกันนะครับ ผลลัพธ์ของเราจะเป็นยังไง ตะวัน Martingale with I I test นะครับ เวลาเอาสักปีไหนดี ปีที่แล้วแล้วกันนะครับ เดือน Jan นะครับ จนถึง จนถึงปัจจุบันนะครับ โอเค อ่า อันเนี้ย period เรามาเลือกตรงนี้เอาผมเป็นหนึ่ง เอช วัน นะครับ เอช วัน ส่วนตัวเงินผมใส่ไปสัก อ่า จริงๆ ตัวเนี้ยเรา เราใช้เงินที่เราจะลงจริงเข้าไปเลยก็ได้นะครับ ผมใส่เป็น หนึ่งหมื่น ยู เอส ดี หรือว่าจะเป็นตรงเนี้ยถ้าเกิดโป๊ะบางโป๊ะเนี่ยมันเราให้เราสามารถเทรดเป็นไทยบาทได้ก็ใส่เป็นไทยกันแล้วกันนะครับ นี่ผมลอง test ตรงนี้ดูก่อน นี่คือค่าที่เรา อ่าเนี่ยถ้าเกิดผมใส่ extern ไปมันสามารถเข้ามาเซตค่าตรงนี้ได้นะครับ อ่า โอเค จริงๆผมอยากจะเห็นตัว อ่า profit ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวผมขอไปเขียนตัวคอมเมนต์นิดนึงนะครับ ให้มันมีคอมเมนต์ขึ้นมานะครับ จะได้เห็น profit กันว่าถ้าเกิดมันห้าดอล ถ้าเกิดมัน profit เท่ากับห้าแล้วเนี่ย มันจะ มันจะตัดไหมนะครับ โอเค ใช้คำสั่งคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ก็ใส่ไปว่า profit เท่ากับ อันนี้ก็เป็น account profit โอเค คำสั่งนี้ นะครับ ขยายให้ดูนะครับ comment profit profit ตรงนี้มันจะไปขึ้นที่หน้ากราฟนะครับ compile ทีหนึ่งโอเคผ่านหมดนะครับ โอเคผมขอเซตตรงนี้ใหม่อีกทีนึง โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ เวลาตั้งแล้วเนาะใส่ test u เป็น control point โอเค start สามสิบโอเควิ่งด้วย ระหว่างนี้ผมขอเซตให้มันเป็น หน้ากราฟที่คุ้นเคยนะครับก็คือ candlestick นั่นเอง แล้วก็ขอเอาค่า อาร์ เอส ไอ มาดูเลยนะครับ อาร์ เอส ไอ นี้เป็น สิบสี่ อยู่แล้วนะครับ period ของมัน เราตั้งหัวท้าย โอเคท้ายเนี่ย เราให้เป็น ยี่สิบ เนาะ แล้วก็ข้างบนแกปข้างบนเราให้เป็น แปดสิบ เนาะโอเค อ่าโอเคครับใกล้แตะแล้วเอาแตะเรียบร้อยแล้วครับก็มาดูนะครับ โอเค เป็นไปตามที่เราเขียนไว้ไหมนะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคมันนับ สิบ ตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็คืออันนี้ก็คือ volume นะครับหนึ่งหลอดคูณ หนึ่งจุดหกแปด นะครับ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด แล้วก็คูณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนถึงเท่านี้นะ โอเค ตามแผนเดี๋ยวขอดู distance ก่อนว่าตรงไหมนะครับ ลองลากดูนะฮะ อ่าในประมาณสักสองร้อยจริงด้วยนะครับ safe safe แต่ละอันสองร้อยนะครับคือฐานกองนี้ก็คือกองนี้เลยนะครับส่วนตัวนี้ก็คือตัวแรกนะ คราวนี้ผมจะรันเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ เรามาดูกราฟกัน ไป นะครับ มันก็จะซื้อขายซื้อขายซื้อขายไปลักษณะนี้เรื่อยๆนะ โอเคตรงนี้อาจจะดอดาวสูงนิดนึงมาดู เป็นอย่างนี้ maximum drawdown drawdown อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเคตรงนี้เราก็ลองปรับปรับแต่งกราฟดูนะฮะ ผมจะลองปรับค่า เมื่อกี้หนึ่งหลอดเนาะ profit ห้า เราลอง distance barrier ให้น้อยลงไหม เป็นเร็วขึ้น compile ไป นะครับจะลอง distance barrier ให้น้อยลงนะครับสักสิบ ครับสองร้อยอาจจะเยอะไปนิดนึงนะฮะ นี่ใส่สิบร้อยนะครับ โอเคลอง start ดู อ่าโอเคมีการซื้อขายนะครับ อ่าเนี่ยฮะ มันก็จะคืนทุนได้เร็วขึ้นนะครับ ไปดู maximum drawdown ที่ สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เองแสดงว่า อ่าเราตั้งที่ร้อยเนี่ยโอเคกว่านะฮะ ก็อยู่ที่ค่าเงินนะครับ เนี่ยตั้งค่าประมาณนี้หรือจะเอา profit ให้น้อยลงก็จะก็จะยิ่ง safe กว่า drawdown ก็จะน้อยลงนะครับลองดูก็ได้นะครับลอง profit สักสองนะครับ compile โม start ดูกราฟ อ่าเนี่ยครับดอดาวก็จะน้อยลงมากเลย อยู่ที่การปรับนะครับ ดอดาวที่ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เอง ค่อนข้างน้อยมากนะครับนี่ก็จะไม่เสี่ยงเท่าไหร่ โอเค จริงๆก็เราลองหนึ่งนะครับก็คือลองทำ Money Management ดูแล้วก็เอามาปรับตรงหลอด หรือบางคนบอกว่าหนึ่งมันเยอะไปก็อาจจะ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้ถ้า ศูนย์จุดหนึ่ง profit เราก็ต้องน้อยลงนะ profit เหลือสักสักหนึ่งก็ได้นะครับ barrier ก็ประมาณนี้หรือหรือตัว step เราบอกว่ามันเยอะไปนิดนึงละเหลือสักแปดก็ได้ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เนี่ยจะเป็นสองก็ได้ครับถ้า martingale ปกติเขาใช้สองเนาะ ก็ compile แล้วก็ลองไป test ดูนะครับ ลอง test กันหลายๆค่าเงินนะครับ กด reset มัน ถูกต้อง อันนี้ พูดนะครับนี่เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะที่เรา test กันเมื่อกี้ martingale นี้สองลองลองปรับดูนะครับมีสักแปด distance barrier เท่าเดิม profit สักหนึ่ง หนึ่งดอลลาร์ก็โอเคละเนี่ยครับเพราะเราปล่อยมันไปเรื่อยๆอยู่แล้ว เราลองกด เราลองไป ยู เจ ไหม E U S D J P Y อ่ะลอง ยู เจ ดูนะครับ ยู เจ เอาลอง test ย้อนหลังไปสัก ปี สองพันสิบห้า เลยแล้วกันนะครับ จนถึงวันนี้ ลอง start test อ่าก็จะทำการซื้อขายลักษณะนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาดูกราฟอ่าก็ขึ้นอย่างนี้อ่าดอดาวน้อยมากดูครับ ยู เจ ดอดาวแค่ สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ก็โอเคนะครับเนี่ยเราลองใช้ Money Management แล้วก็ปรับ ตรงนี้ดูนะครับอันนี้ก็คือเป็น Money Management ล้วนๆเลยนะครับ อยู่ที่เรา โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ EA ตัวไม่สนทิศทางของวัวนะครับยังไงก็ฝาก ช่องผมไว้ด้วย กดไลค์กด Subscribe ถ้าเกิดชอบนะครับเดี๋ยวผมจะ คิด EA ขึ้นมาไม่ควรมีตัวเดียวนะครับ EA ควรจะมีหลายๆตัวควรจะทำ Money Management ดีๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับขอให้เทรดเดอร์ทุกท่านโชคดีในการเทรดครับสวัสดีครับ